ก็ขี้หลงขี้ลืมไอ้เรื่องมาแชร์ hotspot อะไรเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขาหรอกคือแชร์แล้วอุ้ยกดแล้วมันมั่วปวดหัวพี่แหม่มเนี่ยใช้โทรศัพท์ปัจจุบันเนี่ยนะคะเครื่องไม้เครื่องมือพี่แหม่มเนี่ยมีหมดนะคะ mini iPad Samsung ไอ้รุ่นที่เป็นจอใหญ่ๆจิ้มจิ้มอะไรเนี่ยบอกอุ้ยเครื่องมือมีหมดแหละแต่ low-tech แต่ถามว่า low-tech ก็ยังขึ้น Blue Diamond ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะ อย่าไปคิดว่าโอ้โหฉันตกรุ่นฉันทำไม่เป็นฉันปวดหัวฉันอะไรไม่ต้องคิดดูพี่เป็นหลักมันเรียนรู้กันได้แล้วเรียนรู้ก็เรียนรู้ที่สำคัญสำคัญไอ้ที่มันไม่สำคัญไม่ต้องไปเรียนรู้มากนะคะรู้ว่าพูดยังไงเขาจะเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราอันนี้สำคัญที่สุดถูกไหมคะ
แอ๊ะ ถูบ้านด้วยนะข้างล่าง
บอกแล้วตอนนั้นยังใหม่ล้มไม่เป็นท่าเลยนะคะเขาก็ไม่ทำพอเขาไม่ทำก็ไม่เป็นไรเตาะเขาตลอดนะคะเริ่มรู้มากแล้วก็ นั่นเริ่มรู้มากก็คือตามเขาตลอดจนเขารับนัดอีกทีเนี่ยที่ผ่านมาวันที่17ก็กลุ่มใหญ่เหมือนกันแล้วก็เพิ่มอีกด้วยเอาหลายๆคนพวก VIP เป็นเจ้าของค่ายมวยทำช่อง5ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปนั่งยิงคำถามพี่ พี่เนี่ยโทรบอกน้องรองตั้งแต่ต้นเลยแม่ทีมเราเก่งเรื่องนี้เราบอกน้องรอง เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆตัวนะเปิดเกิดเขาถามอะไรที่มันเกี่ยวกับโทรศัพท์ที่อุ้ยเมกะบิตอะไรก็ยังเหมือนเดิมแหละก็พอรู้อะ รู้อยู่ใช่ไหมของเราถ้าเครื่อง 4G 300 เมกะบิตถ้าของเราเป็นเครื่อง 5G มันได้ 1,000 เมกะบิตอันนี้พอรู้นะคะแต่ถ้าจ๊อกแจ๊กอีกออกนอกเส้นทางอีกทีเดี๋ยวไม่รู้ก็ บอกน้องรองไว้เลยน้องรองเตรียม spare นะโทรศัพท์ไปใกล้ตัวมีอะไรเดี๋ยวพี่แบบโทรกิ๊กเลยรับ เอาตัวช่วยเข้าว่าไปด้วยนะคะอย่าลืมมันไม่มีใครรู้ทั้งหมดหรอกนะคะน้องรองก็จะเชี่ยวชาญเรื่องนี้พี่แหม่มก็รู้ว่าอย่างน้อยมีใกล้ตัวแล้วใช้แม่ทีมให้เป็นประโยชน์นะคะเพราะนั้นเนี่ยโอเคละคราวนี้สมัครกันหมดทุกคนละนะคะ เพราะฉะนั้น เขาไม่ทำในวันแรก เขาไม่ทำในเดือนแรกเขาไม่ทำ2 เดือนแรกเขาปฏิเสธถามสิ พี่เขาปฏิเสธพี่แหม่มกี่รอบพี่แหม่ม หน้าด้านไงจริงๆก็ไม่ใช่อย่างนั้นพูดเล่น คือ เราเจอสิ่งที่ดี เขายังมองไม่เห็นอย่างที่เราเห็น ก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเขาปฏิเสธเรา ก็ไม่ใช่ความผิดของเขาถามว่าความผิดของเราไหม มันก็โทษที่ตัวเองอะจบที่สุดเชื่อพี่แหม่ม อะไรที่เกิดขึ้นในโลกนี้อะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเรา โทษที่ตัวเราเองก่อนนะคะถ้าเราไม่โทษคนอื่น มันจบง่ายไง เพราะมันด่าง่ายไงด่าตัวเอง ไม่เถียงไงไปด่าคนอื่นได้เหรอเขาตบปากเอาถูกไหมคะเพราะนั้นเนี่ยให้จบที่ตัวเรา ถ้าเราชวนเขาเขาไม่มา แสดงว่า เราชวนไม่ดีมั้งเราชวนไม่ถูกจุดมั้งก็บอกแล้วไงให้เกาตรงที่คัน ถูกไหมเราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไร เราสนิทกับเขาไหมอ่ะเรารู้จักเขาไหมอ่ะก็พี่แหม่มถึงได้บอกไงให้ชวนคนที่รู้จักก่อน ไปชวนคนไม่รู้จักเนี่ยเคยนะไม่ใช่ไม่เคยไปเดินตลาดนัดนะเห็นเขา แดดมันร้อนเปรี้ยงๆเขาขายอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเราไปช่วยเขาซื้อของเสร็จเราก็ชวนเขานู่นนี้ใช้โทรศัพท์ยังไงอะไรพูดกับเขาดีๆ สายตาที่เขามองกลับมา เขามองแบบไม่ไว้วางใจ ทั้งที่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรา friendly นะเราแบบ เป็นมิตรกับเขานะเราคิดเองไงแต่เขาไม่คิดไงถูกไหมเขาว่าอีบ้านี่จะมาหลอกอะไรเราเปล่าเนี่ยคือความที่เขาไม่รู้จักเรา เขาก็จะไม่ไว้ใจเราไงเพราะว่าการชวนเนี่ยมันเป็นการชวนที่ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆชวนแล้วเฮ้ยยื่นซิมให้เขาเลยให้เขาเขาก็รับสิแต่เราไม่ใช่ไงของเราเนี่ยเราต้องรับเงินจากเขาให้เขามาสมัครไงถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยการที่คนอื่นจะเอาเงินยื่นให้เราโอนให้เรา เขาก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ชวนคนที่รู้จักก่อนสำหรับพี่แหม่มนะแต่อย่างที่บอกไง คนที่เก่งออนไลน์
มา ซ้ายก่อน
เขาก็ทำของเขาได้เพราะอะไร เขาก็ ชวนคนออนไลน์ปุ๊บเขาก็ต้องมาตอบข้อโต้แย้งใช่ไหมอธิบายละเอียดยิบ อย่างนั้นอีกกรณีหนึ่ง
กวาดแล้วก็ถู
นะคะแต่ถ้าอย่างเราเราก็ออนไลน์ไม่เป็นไงแล้วเราจะไปชวนเขายังไงเนี่ยอันนี้พี่แหม่มหมายถึงออฟไลน์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเก่งทั้งออนไลน์ออฟไลน์ยิ่งไปได้เร็วได้เปรียบ ที่น้องๆหรือว่าใครๆที่อายุยังน้อยหรือใครที่เก่งพวก ไอทีอย่างเงี้ยได้เปรียบนะคะแต่อย่างพี่อ่ะพี่ low tech แต่ความอดทนพี่อาจจะได้เปรียบเพราะพี่ผ่านโลกมาเยอะ มันจึงอดทนได้สูง นะคะเพราะนั้นเนี่ยชวนเนี่ย เขาปฏิเสธเรา10 คนเหมือนเมื่อวันก่อนมั้งเมื่อวานหรือวันก่อนชักงงลูกทีมโทรมาพี่คุณแมมเนี่ยท้อใจมากเลยอ่ะชวน10 คนเขาปฏิเสธหมดเลยอ่ะเนี่ยโกรธเขามากเลยนะมันเป็นเพื่อนที่เรารักเพื่อนสนิทตั้งแต่ประถมเรียนกันมาด้วยกันเนี่ยเรากะเลยแน่นอนว่ามันจะทำไปชวนมันมันปฏิเสธโอ้โหเนี่ยอยากร้องไห้เลยอ่ะพี่แหม่มก็รับฟัง นะคะรับฟังที่เขามาระบายบอกแล้วไงเป็นพี่แหม่มเนี่ยต้องเป็นศิลานีด้วยนะ คือแก้ไขปัญหาชีวิตนะคะ คือเขาต้องรับฟังเขาก่อนแล้วเขาบอกเนี่ยเสียใจมากเลยคุณแหม่มอยากจะร้องไห้นี่ก็เหมือนกัน พี่คนนี้เป็นผู้พิพากษาสมทบ อยู่บุรีรัมย์นะคะ พี่แหม่มก็ชวนเขาตั้งแต่พี่แหม่มแรกๆไปทำบุญด้วยกันแล้วก็ไปเจอกันนะคะก็คุยนั่งรถไปทำบุญดุดๆๆก็คุยเปิดใจเขานะคะเขาก็เข้ามาทำแต่อย่างที่บอกไงเขาบอกเขาชวนใครไม่เคยสำเร็จเลยทั้งที่เขาบอกว่าเขาเพื่อนเยอะมาก เราก็บอกพี่เพื่อนเยอะน่ะสบายเลยพี่ค่อยๆชวน เนี่ยคุณแหม่มมาแบบนี้ประจำ พี่แหม่มก็บอกพี่ต้องฝึกวิทยายุทธก่อนนะพี่ต้องเรียนรู้ก่อนนะ อย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกไง เขาจะมาทำกับเราเนี่ย เขาต้องเชื่อมั่นในตัวเราด้วย นะคะ เราจะเป็นแม่ทีมแล้ว เรามีความรู้แค่ไหน เราฝึกวิทยายุทธได้มากน้อยแค่ไหน เราจะออกไปชวนเขาก็เหมือนเราออกไปรบอะ กระบี่เราอะ ทื่อไหมกระบี่เราคมไหม ควักออกมาจากฝักสนิมเขลอะเลยเราไม่มีความรู้แล้วเราจะไปคุยกับเขาเราจะไปรบกับเขาได้ยังไง นะคะ เพราะนั้นเนี่ย คือถ้าเราออกคุย เราออกพูดมันก็เหมือนเราออกสนามรบแต่เราไม่ได้ไปฆ่าฟันใคร เราไปเพื่อให้สิ่งที่ดีกับเขา ก็อย่างที่บอกไง ถ้าเรา ให้เขาไม่ได้เราพูดกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาจะมากับเราไหม ถูกไหมคะไปบอกเขา พี่แบบก็ถามเขาพี่พูดกับเขาว่าไงบ้างอะ อ๋อพี่บอกเขาอย่างนี้เลยนะพี่แมมพี่บอกว่าเนี่ยพี่ไปเจอบริษัทที่ดีมากนะเนี่ยน้องที่เขาไปทำเขาประสบความสำเร็จเขาเป็น Blue Diamond เลยเธอไปเธอมาสมัครเลยนะมันมีอย่างนั้นอย่างนี้ไซนั้นไซนี้คือเราฟังแล้วเราก็ ดีนะเราก็บอกพี่ก็พูดได้ดีพอสมควรแต่พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้ พี่ต้องเติมอีกนิดนึง พี่แบบก็อธิบายไป พี่ต้องบอกเขาก่อนว่าของเราเนี่ยคืออะไร พี่ไปบอกเขาว่าของเราดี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 เธอเชื่อฉันเถอะเธอดีดีดีมันไม่ได้เขาไม่รู้ไงพี่ถูกไหมคะว่าของเราคืออะไรพี่ต้องบอกเขาก่อนว่าของเราเนี่ยคือแพลตฟอร์มนะ เหมือน Shopee เหมือน Lazada เนี่ยเธอเคยเข้าไปซื้อของไหมเนี่ย ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ เราเป็นเจ้าของเองไอ้ Shopee Lazada เนี่ยเงินออกนอกประเทศอย่างเดียวพี่แบบก็อธิบายอันนี้เดี๋ยวอธิบายปลีกย่อยมากเดี๋ยวจะนั่นกันไปหมดเนาะก็อย่างที่บอก เอาความรู้ก่อนนะคะเนี่ยเหมือนห้องเรียนรู้เนี่ยพี่ต้องขอบคุณโค้ชวิเชียรโค้ชเต้โค้ช มาเรียมโค้ชทุกท่านที่ก่อตั้งห้องนี้แล้วก็เข้ามา เชิญมาบรรยายในห้องนี้โค้ชทุกท่านที่เสียสละเข้ามานะคะของพี่แหม่มเนี่ย ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะที่ให้พี่แหม่มมาแชร์ประสบการณ์ วันวันหนึ่งพี่แหม่มก็นั่งแชร์อยู่ที่บ้านนี่แหละเพราะพี่แหม่มเนี่ยจะบอกเขาเลยว่าพี่แหม่มอายุเยอะพี่แหม่มขับรถค่อนข้างลำบากไม่ใช่ว่าไม่เคยออกนะใหม่ๆก็ร้อนวิชาออกไปทุกที่เหมือนกันแต่อย่างที่บอกไงพอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันต้องรู้แล้วว่าเราถนัดทางไหน นะคะเพราะว่าพี่แหม่มเนี่ยถนัดรักษาเมืองหลวง จะบอกโค้ชจัมโบ้เลยพี่แหม่มขอรักษาเมืองหลวงนะพี่แหม่มขออยู่ทางกรุงเทพเพราะบ้านพี่แหม่มอยู่เมืองนนท์แล้วก็พี่แหม่มเนี่ยอยู่กับคนแก่ เพราะนั้นเนี่ยพี่แหม่มต้องดูแลคนแก่ด้วยพ่อแม่เรา พ่อโทษพ่อพี่เสียไปแล้วเหลือแม่เหลือน้านะคะเราต้องดูแลด้วย เพราะฉะนั้นถ้าออกต่างจังหวัดออกอะไรเนี่ยไม่ได้เกิดกลางค่ำกลางคืนเขาเป็นอะไรขึ้นมาพี่แหม่มจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นพี่แหม่มก็จะเอาในสิ่งที่พี่แหม่มถนัด ในการช่วย เพราะพี่แหม่มจะบอกเลยลูกหลานเหลนโหลนตอนนี้บอกนะเวลานี้ไม่จำเป็นพี่แหม่ม ไม่ต้องในสายเลือดพี่แหม่มเราอยู่ Top Up to Live ด้วยกันมันก็สายเลือดเดียวกันหมดใครอยากให้พี่แหม่มช่วยพูดนะคะ add ไลน์ส่งเบอร์มาพี่แหม่มช่วยพูดให้นะคะ แต่เมื่อการช่วยพูดเนี่ยพี่แหม่มวิธีช่วยพูดของพี่แหม่มก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะพี่แหม่มช่วยพูดพี่แหม่มจะบอกรายละเอียดตึ๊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 ดเล่าประสบการณ์ให้เขาฟังพี่แหม่มจะกลายเป็นคนที่พูดไวมากนะคะแต่พูดตรงเนี้ยไม่ไวแต่พูดที่พูดให้เขาฟังเนี่ยเนื่องจากเราไม่รู้จักเขา ตอนนี้พี่แหม่ม คุยกับคนที่ไม่รู้จักแล้วนะคะมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ไอตอนที่พี่แหม่มทำแรกๆพี่แหม่มเก็บคนรู้จักก่อน นะคะเก็บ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  เพราะ เรายังไม่ได้ขึ้นตำแหน่งเรายังไม่ได้อะไรไง แต่พี่แหม่มเป็นคนที่ อย่างที่บอกไง พอเรารู้ปุ๊บเราเห็นประโยชน์ปุ๊บเราบอกเลยบอกต่อทันที ความไวของพี่แหม่มมันจึงเป็นผลดี เพราะเรา ปัจจุบันเนี่ย ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาไวกินปลาช้านะคะ เราต้อง ทำตัวให้ใหญ่แล้วก็ทำตัวให้ไว ทำตัวให้ใหญ่ในที่นี้หมายถึง ทำตัวให้มีความรู้เรียนรู้ให้ไวที่สุด ปัจจุบันโลกของเราเป็นโลกออนไลน์โควิดเนี่ยพี่แหม่มแทบจะไม่ออกจากบ้านเลยนะพูดตรงๆเพราะเรากลัวไงแม่พี่ไม่ยอมฉีดยาเพราะว่าเขาก็กลัวเขาเป็นคนที่อยู่หน้าจอเสพข่าวถูกไหมคะว่าอุ้ยฉีดแล้วตายฉีดแล้วอยู่อย่างนี้แม่ก็กลัวไม่ฉีดไอ้เราออกไปข้างนอกเดี๋ยวเอาโควิดมาติดเขาอีกต้องระวังต้องดูแลตัวเองนะคะพี่แหม่มก็เลย เป็นจิตอาสาพูดแทนเนี่ย list วันนี้มีแล้ว10 คนไม่รวมกับที่ยังติดค้างกันอยู่ในมือถือยังต้องเปิดไล่อีกใครให้เบอร์ส่งมาให้บ้าง พี่แหม่มโทรปุ๊บ แต่พี่แหม่มก็จะขอร้องคนที่ให้พี่แหม่มโทรนะคะว่า บอกเขาก่อนว่าพี่แหม่มจะโทร หรือถ้าแน่ๆเอาเบอร์พี่แหม่มให้เขาเลยแล้วให้เขาโทรมาเพราะพี่แหม่มเนี่ยถ้าไม่ติดสายเนี่ยพี่แหม่มโทรรับโทรศัพท์ทันที เขาจะบอกเขามาจากไหนจากไหนจากไหนพี่แหม่มก็ค่ะโอ้จ้าจ้าแต่ไม่รู้หรอกทีไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันพี่แหม่ม คุยทันที เขาบอกให้มาถามพี่แหม่มนะคะว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพี่แหม่มปลื้ดเลยพูดเลย ประมาณ5 นาที10 นาที พูดเลยแต่บางทียาวไป 2-3 ชั่วโมงก็มีนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราต้องจับประเด็นก่อนเพราะในกรณีเนี้ยเขารู้จักเราเราไม่รู้จักเขา นะคะ แล้วอย่างที่โทรไปเนี่ยต้องบอกเขาก่อนว่าพี่แหม่มคือใครนะคะไม่ใช่โทรไปเสร็จแล้วก็หน้าแตกเขาไม่รู้อ๋อไม่สนใจครับไม่สนใจค่ะมีนะไม่ใช่ไม่มีพี่แหม่มถึงบอกว่า สิ่งที่ขึ้นไดมอนด์ได้เนี่ยข้อหลักเลย ความอดทน นะคะเป็นคนที่อดทน คือถามว่าความอดทนกับความหน้าด้านเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะแต่มันก็ใกล้เคียงกันแหละเพราะนั้นเนี่ย เราต้อง อดทน หน้าด้านก็หน้าด้านไม่เป็นไรแต่ให้เราคิดในใจไงเรามาเป็นผู้ให้ บางครั้งเขาไม่มองเห็นเราเป็นมิตรเขาไม่ไว้ใจเรา มันก็ต้องเป็นส่วนที่เรา ต้องทำให้เขาไว้ใจเรา ทำให้เขาเป็นมิตรกับเรานะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่แหม่มบอกต้องจบที่ตัวเรา ถ้าไม่จบที่ตัวเรามันไม่จบไง ถ้าเราเป็นผู้ให้ เราอยากให้ความรู้อะเราอยากให้เขามีสตังค์อะ เราอยากให้เขาร่ำรวยอยากให้เขาหลุดพ้นหนี้สินอยากให้เขาหลุดพ้นความเครียดในช่วงโควิด เราเป็นผู้ให้ไง ถ้าเราเป็นผู้ให้เราจะมองเขาด้วยจิตที่เมตตา เราจะมองเขาด้วยความที่เข้าใจ เขาปฏิเสธไม่เป็นไร เจ้ากรรมนายเวรมันไม่เหมือนกันนะอย่างที่บอกอ่ะ มันปิดหูปิดตามันทับโถมเขา เรามีหน้าที่ไปช่วยเขา ช่วยแบบเคลียร์มันหน่อยไอ้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันแรงแค่ไหนค่อยๆเคลียร์เคลียร์ครั้งแรกไม่ไปก็เอาเดี๋ยวไปเคลียร์ครั้งที่สองบอกแล้วไงพี่แหม่มชวนกลุ่มที่เล่าเมื่อกี้เป็นปีนะ เหมือนลูกทีมบางคนเนี่ยพี่แหม่มชวนเป็นปีนะเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาก็มีบางคนยังไม่เข้าก็มี เพื่อนรักๆเลยรักกันมากๆเลยเนี่ย ชวนไม่ได้อะเสียใจมากปัจจุบันก็ยังชวนไม่ได้ก็มีเพราะมีเพื่อนรักเยอะไง ไอ้คนที่มาก็มีไอ้คนที่ไม่มาก็มีไอ้คนที่มาแล้วนอนหลับทับสิทธิ์ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอก ปัจจุบันเนี่ยขอให้คิด คนที่รอเราอยู่เยอะมากบอกแล้วไงสมาชิกของเรามีแค่2 ล้าน 3 ล้านคน ประเทศไทยมีตั้ง70 กว่าล้านคน นะคะไอ้ที่เพื่อนก็อีกเยอะไอ้ที่ไม่ใช่เพื่อนก็เยอะไอ้ที่ญาติก็เยอะแล้วตอนนี้ คนที่ไม่รู้จัก Top Up to Rich 70 กว่าล้านคนเยอะแค่ไหน นะคะช่วยๆกันนิดนึงไปบอกเขา ว่ามันมีธุรกิจสีขาวแบบนี้ ทำรายได้ได้ทุกวันแบบนี้นะคะช่วยพี่แหม่มนิดนึงพี่แหม่มนี่พูดจนเสียงแหบแล้วนะคะเอาสิ่งที่ดีไปให้เขา แล้วเราจะมีความปิติมีความดีใจ เป็นผู้เสียสละนะคะเราไม่ใช่แนวหน้า เราไม่เสียสละได้อย่างเขาตอนนี้เราเป็นแนวหลัง เสียสละยอมพูดเขาว่าอะไรก็อธิบายไปเอาความดีความจริงใจให้เขาเห็น นะคะตอนนี้ก็คงหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าอย่าลืมนะคะ เสียสละ มีความจริงใจบอกเขาเอาสิ่งดีๆให้เขานะคะขอบคุณมากค่ะส่งไมค์คืนน้องมาเรียมค่ะ